สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันไหว้เจ้านะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็คุณแม่ก็จะมาทำการ ไหว้พระกราบพระก่อนอื่นที่บ้านของเราก็จะมีการ ไหว้พระก่อนเพลนะคะก่อนกลางวันนะคะก็จะมีการพิธีไหว้พระก่อนหลังจากนั้นพอ หลังจาก 11 โมงไปแล้วหรือว่าภายใน 11 โมงเราก็จะทำการไหว้ ญาติบรรพบุรุษนะคะอันนี้ก็เป็นพิธีการของเราบ้านเรานะคะ เป็นธรรมเนียมของการไหว้เจ้าที่บ้านของเรานะคะเชื้อไทยสายจีนค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวก็จะไปพาท่านผู้ชมไปดู การไหว้บรรพบุรุษของเราในบรรพบุรุษของคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
อันยาวไปไหนวะอยู่ข้างล่างมั้ย ใช่ไหม
อ่ะ นั่ง
ทำไมต้องหลบอ่ะ
อันนี้ก็วันนี้ก็จะมา ไหว้บรรพบุรุษของเราในวันตรุษจีนในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นวันดีคืนดีนะคะท่านผู้ชมคะก็จะพาท่านผู้ชมมากราบไหว้บรรพบุรุษของคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
นั่งเนี่ย
แล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านหรือแฟนคลับทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวคุณแม่จะขออนุญาตไปไหว้บรรพบุรุษก่อนค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็เป็น เครือญาติของเราภายในครอบครัวนะคะอันนี้เป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ท่านไปดีอยู่ดีบนชั้นฟ้านะคะท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเซ่นไหว้ของ บ้านเราที่จัด เป็นพิธีไหว้ของทุกๆปีค่ะก็จะมีการไหว้แบบนี้ทุกปีนะคะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไหว้ก่อน
ระวังข้างหลัง มันไม่กินยาไอ้ที่ยายเห็นถือมา
ยังไม่ได้กินเลย อ่ะก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวก็ขอสับตะไคร้ท่านผู้ชมชอบท่านใดก็ กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม